ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้มารอนวดข้าวกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนวดกับหลังนวดนะครับ ดูกันเลย เอ๊ะ ทำไมมันเอียงๆ โทรศัพท์ เอียงมากเลย โอ้ มาแล้ว เอียง มันเอียง หายแล้ว โทรศัพท์เอียง เอียง นี่ 7 ไร่ เหลือขึ้นมาแค่นี้เอง ก็เยอะอยู่ ผู้สาว ผู้สาวมานั่งเล่นโทรศัพท์ นี่นะครับ ก็เป็นข้าวที่เราเกี่ยวมานะครับนะ FC บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นการนวดข้าวแบบสมัยก่อน จะใช้เป็นรถเกี่ยวนะครับนี่ เป็นมัดแบบนี้เลย อันนี้คือ เวลาเราขนย้ายมามันจะหลุดออกนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกันครับ เยอะเหมือนกัน นี่ครับ ก่อนเกี่ยว ตอนนี้ก็กำลังนอนรอรถนวดข้าวกัน ไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือเปล่า แล้วแถวภาคกลางนี่จะใหญ่กว่านี้ รอนวดข้าว ข้าวหอมไปไหนก็ไม่รู้ แตงโม ข้าวหอม ข้าวหอมมาทำอะไร ฮะ อะไรนะ ฮะ อะไร พูดกันไม่รู้เรื่องนะ มาทำอะไร มานั่งเฝ้าข้าว กลัวข้าวจะหาย มานั่งเฝ้าข้าวเนี่ย ย้านข้าวหายแม่นบ่ ฮะ อะไร กินได้ไหมนั่น เม็ดข้าวกินได้ ยังดิบอยู่ อย่าเล่น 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 อย่าเล่น
เอาไว้ออกก่อน
ฮะ อย่าเล่น โอ้โห ช้างงายาว ชื่อโดเรมอน <laughs> โดเรมอน นู่นนู่น โดเรมอน งาสวยอะ โดเรมอน
โดเรมอน นู่น
โดเรมอน พลายโดเรมอน ไม่เคยเห็นช้างไหมลูก
มันนอนอยู่
<laughs>
ดูก่อน ดูก่อน
รอรถนวดมาเกี่ยวข้าวกันนะ ลูกทุ่งมากเลย เป็นอะไรที่ลูกทุ่งมากเลยนะครับ ข้าวหอมเดินวนไปวนมา ไปไหน ไปไหน โดเรมอน อย่าไป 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 อะไรโดเรมอน อะไรนะ โดเรมอน ไม่ธรรมดานะครับ จะบอกให้เนี่ย ออกไปไหนไม่ค่อยได้นะ เขาก็
เก็บข้าว
ทำอะไร เก็บข้าว เก็บข้าวไปไหน
จำข้าว
หนูเก็บข้าวไปไหน หืม เก็บข้าวไปไหน เอาไปให้มี ให้วัวเหรอ แล้ววัวกินข้าวได้ไหม แล้ววัวกินข้าวได้ไหม โอ้ ไม่กลัวคันเลย โอ้ หอม
เช้าได้ให้แม่ ให้แม่ กด
เอาไปให้เมย์ แล้วเมย์จะกินยังไง ฮะ เมย์จะกินยังไงเมย์
ต้องได้ จะบ่อย
เดี๋ยว ทำอะไรเล่นอะไร ข้าวหอมรู้ไหมว่ามันคัน
เอาให้แม่
มันคันนะลูก มันคัน มันคัน
เอาให้แม่
มันคัน
เอาให้แม่
ก็มันคันอย่าเล่น ดื้อมาก
ทำกระดาษ
หืม
ทำกระดาษ
ทำกระดาษอะไรอีก
ไอ้เรื่องนี้เอาไปทำไมอ่ะของไม่อ้วนไหน
คุยกันไม่รู้เรื่อง หนูคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย โอเคนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะ ที่ดูจนจบคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเข้ามาไลฟ์กันอีกทีก็รอรถนวดข้าวมานะ รอนวดข้าวกัน รถนวดยังไม่มานะ จะให้ดูวิธีการนวดแบบสมัยดั้งเดิมนะครับ FC บางท่านอาจจะเคยเห็น บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเข้ามาไลฟ์กันอีกทีนะครับผม สำหรับการไลฟ์สดนี้ก็ต้องขอตัวออกไปก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆด้วย อือหือ